งอนกันเปล่าเนี่ย
อะไรครับ
งอนกันหรือเปล่าเนี่ย
ปีศาจผมเป็นปีศาจ
โอ้ยรุ่นใหญ่เป็นเดนผมขอผ่านนะครับผมคุณเดินเลยครับ รุ่นใหญ่โดนเรียกเป็นเดนกูปล่อยกันเลย
เฮ้ยไม้ช็อตปากเลยสัตว์
เล่เล่เนี่ย
มีน้ำส้มกระป๋อง
พี่อันเนี่ยเล่มาแล้วเนี่ยพี่อัน
ได้คุยแล้วคุยแล้ว
เออบัว
ฮันนี่น้องทำเลยฮันนี่แล้วคุย
225
เล่มีเรื่องเหรอเล่
เอองอนกันบอกว่างอนกันแน่เลย
ไม่ใช่ครับ
มันจะดีเหรอ
เออเพียนนี่น่าจะรู้ก็สุดละ เอาใหม่กันไง
อ่ะ มาสิ ไอ้เหี้ยมันกดข้อ7ใส่กู แม่งตีเนียนเลยคนดู เมื่อขอซื้อเพลงกู30 ขวดมึงดูมันโลให้กู ได้ ไอ้ต้นนี่มันตีเนียน ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็น ไอ้เหี้ยมันตีเนียน ได้ แม่งหมอ
กดตะโกนเลยครับกด shouting เลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันตีเนียนไอ้สัตว์กูเกือบโง่ไอ้เหี้ยนี่นะกูควักเห็นไอ้สัตว์ ได้ไอ้นี่มันกดมาเฟียใส่กู
คือเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ครับ
ทางฝั่งฮาร์เลดี้อะค่ะยืนคุยกับ ทางฝั่งของคุณนานิโนเขา แล้วก็
ได้
มีปากเสียงกันนิดมันไม่เชิงมีปากเสียงหรอกค่ะแต่มันมีน้องในแก๊งอะค่ะถูกเขาต่อย
ไม่มี
พอเขาต่อยแล้วก็ น้องมันก็เลยสวน ด้วยหมัด
ครับ
จากนั้นรู้สึกว่า ฝั่งนู้นเขาก็ชักอาวุธมาแทง
คนไหนครับคนไหนชักอาวุธคนมาแทง
คนไหน
หัวน้ำเงินครับหัวน้ำเงินครับ
นี่นะครับหัวน้ำเงินที่มีหมูอยู่เนาะ คนนี้ไหมครับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราเป็นคนแทงจริงไหมครับอันนี้
ยินหยางไงพี่บ๊อบยินหยาง
โอเคครับ
ยินหยาง ยินหยาง
บทสนทนาช่วงต้นเป็นไงพี่
ยินหยาง
ขอละเอียดหน่อยได้ไหมครับบทสนทนาที่บอกว่าถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือกันเป็นยังไงเอ่ย
ยินหยาง
พอดีว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องกันมาก่อนนะคะแล้ว เราก็ถามหาเหตุผลว่าเขาทำทำไมเขาก็บอกว่าเขาไม่ชอบ น้องมันก็เลยถามว่าถ้าไม่ชอบใครก็แทงได้เลยเหรอเพราะว่าสิ่งที่เขาทำก็คือเขาบอกเขาไม่ชอบเราเขาก็เลยแทงเรา
ยินหยาง
โอเคครับ
ทางมาลายก็เหี้ยอะไรเหี้ยลอยสัตว์
ชนะหน่อยครับว่าเรื่องราวตรงไหมมีเรื่องไหนผิดแปลกหรือ ไม่ตรงกับที่เรา เจอมาหรือเปล่าครับที่เขาเล่ามาเมื่อกี้
คือที่หนูไม่ชอบเพราะว่าเขาไป
มีการไปนั่ง ครัวเคลียร์ในรถกับ คนที่หนู ไอเนี่ยค่ะ คนของหนูอะค่ะ
โอเคถ้าพูดอย่างนี้พี่เข้าใจแล้วครับ ก็เอาแบบนี้เอาแบบพี่ขอสรุปในความสั้นๆก่อนนะครับ ก็คือเรื่องราวเนี้ยสุดท้ายแล้วเรื่องราวเป็นยังไง ก็พี่แค่ถามมาเพื่อประมวลว่าถ้าจะเล่นกันเนี่ยเล่นประมาณไหน แต่ในกรณีเนี้ยในเมื่อประชาชนแทงแก๊งก่อนแล้วครับ แน่นอนว่ากฎของประชาชนเนี่ยจะครอบคลุมด้วยกฎประเทศเนาะส่วนแก๊งเองก็จะครอบคลุมด้วยกฎสภานะครับ ซึ่ง แก๊งเองเนี่ยจะเล่นได้เต็มจำนวนนะครับ ส่วนประชาชนเนี่ยจะ fix ไว้แค่5คนนะครับ ซึ่งถ้าที่พี่นับจากสายตาเนี่ย
ไม่แล้วประชาชนไอ้แก๊งผู้กวนตีนประชาชนได้เหมือนกันใช่ไหม
อะไรนะครับ
เขาพูดว่า ถ้าหมั่นไส้ใครก็ต่อยได้เลยใช่ไหม
ก็อันนี้ขอชี้แจงในมุมมองสภาก่อนนะครับ ถ้าในกรณีที่มีแก๊งไหน แก๊งใดภายใต้สภาเนี่ยไปเลื้อนใส่ประชาชนเนี่ย ประชาชนสามารถเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะมาร้องเรียนสภาได้เลยครับ ซึ่งแก๊งจะมีบทลงโทษตามไปแน่นอน
เราเลือดร้อนนะคะพอดีไม่ค่อยอยาก
ก็อย่างที่ผมแจ้งครับว่าวิธีจัดการอ่ะมันมีหลากหลายครับ มันมีทั้งจัดการด้วยตัวเองหรือจัดการด้วยกฎในสภาก็ได้ ซึ่งทาง
เฮ้ยพูดดีนี่
ฝั่งคุณนานิโนเนี่ย
พูดดีนี่
เลือกจัดการด้วย อารมณ์ตัวเองดังนั้น
เอ้ยพูดดีนี่
ผลที่ตามมา ก็คือจะต้องโดนเล่นประมาณนี้แหละครับ นอกเหนือจากว่าอันนี้ผมขอหมายเหตุเพิ่มนะ นอกเหนือจากว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยสามารถตกลงกันได้ เช่น ฝั่งประชาชนเนี่ยขอเล่น10
เฮ้ยพูดดูรู้เรื่องนี่ดิ
แก๊งเนี่ยให้เล่น10ก็ผมก็ปล่อยได้เหมือนกัน แต่ที่ผมพูดไปคือกฎเบื้องต้นที่อ้างอิงตามมาตรฐานครับ แต่ทุกอย่างเนี่ยเกิด
พี่กอฟมันส่องพี่กอฟแม่งไม่น่าใส่แฟชั่นเลยเฮีย ไม่มีความมุ้งมิ้งเลย
ครับ
ถูกต้องครับตกลงทุกอย่างเลยครับ
งั้นหนูขอถามได้ไหมครับถ้าสมมติว่าหนูเล่นเต็มจำนวนอะแล้วพี่มีเท่าไหร่เล่นได้ไหมครับ
ไม่ให้ค่ะ
พี่กลัวเหรอครับ
ตามกฎนะคะ
เดี๋ยวน้องฟังก่อนน้อง
ทำเฉยๆครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะทุกคนเงียบก่อนทุกคนเงียบก่อน
จากนั้นก็กลัวอยู่
คือว่า ยังไม่ได้อยากจะเล่นนะคะ แค่อยากคุยกันด้วยเหตุผลก่อนว่า แบบคือที่เรื่องมันเกิดขึ้นนะคะ
ไม่ทันแล้วฝั่งนี้ยัดกาชาไปแล้ว
แทงกันขนาดนี้เลยเหรอคะ
ฝั่งนี้ยัดกาชาไปแล้ว
ก็อยู่ที่การพูดคุยถูกไหมล่ะครับก็คุณพูดกวนประสาทก่อนนี่นะ
เรื่องนั้นน่าจะหายไปละ
แฟชั่นลอยได้
คำพูดว่าอะไรคะที่ติดใจ
ที่ติดใจก็คือถ้าไม่พอใจใครก็คือทำอย่างนั้นได้เลยใช่ไหม
เว้ยบอสกูทำอะไรลงไปวะ
นี่นะหนูก็เลยลองสักหนึ่งทีอะไรอย่างเงี้ย
เยเสียงโดเนทเปลี่ยนไรสัตว์
นี้นะก็
สมองบวมหรอเจ๊กไหวไหมสภาพโดนเขาหลอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยนี่มันหลอกด่ากูอะไรนักหนาวะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทัวร์คนจีนเครื่องหมาย
ใครมันมาหลอกกู
สมองป่วย
ไม่ป่วยไอ้สัตว์ปกติดีไอ้เหี้ย
เออก็นี่ไง ก็ต่างคนต่างมีอารมณ์ถูกปะล่ะ
แล้วถ้าเราขึ้นแก๊งได้ไหมคะสภา
โอ้ยฝั่งนี้ไม่ยอมด้วยเด็ก
ในกรณีอยากขึ้นแก๊งครับ สามารถขึ้นได้เนาะแต่ก็ต้องหลังจากที่เคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับนอกอย่างที่บอกถ้าฝั่งฮาร์เลดี้เขาโอเคในการขึ้นแก๊งตอนนี้เพื่อเล่นกันก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าไม่โอเค ยังไงพี่ขออ้างอิงตามกฎพื้นฐานครับ ก็คือยังไม่ได้จนกว่า
โอ้ยขึ้นแก๊งหน้างานไม่ได้ว่ะ
ขึ้นแก๊งได้ปกติใช่ครับ
โอ้ขึ้นแก๊งหน้างานไม่ได้ว่ะ
ก็สรุปว่าพี่จะเล่นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
พี่ต้องการอะไรคะ
คือต้องการให้ขอโทษอะครับ
ก็เพื่อนหนูก็ขอโทษไปแล้วนี่ไงพี่ต้องการอีกเหรอ
ขอโทษตอนไหนคะ
ก็ก่อนอันนี้ไงที่คุยกันที่แลนด์อะก็ขอโทษไปแล้วไม่ใช่เหรอ แต่พี่ก็ยังเล่าอยู่นี่นะ
ยังไม่มีใคร
ดูเหมือนแบบว่าไม่ดูเหมือนแบบว่า
เขาเรียกขอโทษ
ที่จะเอาอะ
ยังไม่มีใครได้รับคำขอโทษเลยนะคะ
ใช่เหรอครับนายหนุ่มเป็นคน
น้องๆที่
พูดไปแล้วนะคะใช่ค่ะตะโกนขอโทษไปแล้ว
น้องๆที่
ไม่ได้ยินเหรอ
shouting ด้วย
ไม่ได้ยินนะคะยังไม่มีใครได้ยินเลยนะคะ
งั้นก็อาจจะอยู่ที่หูพี่แล้วล่ะครับ
บุคคลที่สามก็อยู่ก็ถามบุคคลที่สามก็ได้
ก็ลองถามซิคนอยู่เยอะแยะอะคนที่อยู่ตรงเนี้ยก็มีคนที่สามอะลองถามได้นะครับ
ถามเทลสิเทลได้ยินปะล่ะ
ที่ตะโกนขอโทษไปดังๆอ่ะ
อ่ะถ้าเป็นกลางก็ได้ยินครับ
มีคนอื่นนอกจาก
เดี๋ยวไม่กลัว
ไหมครับ
ไอเรียกกล้วยหัว
สุดท้ายอันนี้มุมพี่นะ
โอ้เรียกกล้วยหัวขาวโอ้ยชาโคเอ้ย
ในกรณีไม่ได้ยินหรือมีคนได้ยิน
เรียกกล้วยหัวขาวไอชาโคเอ้ย
ณเหตุการณ์นั้นๆเนาะตอนนี้พี่ว่าสิ่งที่เราต้องคุยกันไม่ได้ยินเสียง
ข้ามรุ่นไปข้ามรุ่นไปรุ่นหน่อยดิ
กรณีที่ฝั่งฮาร์ดดี้บอกว่าไม่ต้องการเล่นแค่ต้องการคำขอโทษเนี่ยซึ่งต้องหันมองกลับว่าฝั่งคุณไนโนเนี่ยอยาก
คนเป็นกลางไงพี่บ๊อบคนเป็นกลางอ่ะ
เรื่องจบก็แยกย้ายได้เลยไม่มีปัญหาอะไรกันครับ
อันนี้ต้องการขอโทษใช่ไหมคะ
ตรงนี้ได้ไหมคะ
ขอโทษนะครับพวกหนูขอโทษนะครับ
ไม่แต่กูได้ยินจริงแต่กูได้ยินจริง
เลยครับพวกหนูผิดเองครับ
ขอโทษเหมือนกันนะคะ ที่ใช้คำรุนแรงไปใช้ความรุนแรงด้วยค่ะ ตอนนั้นขอโทษนะคะ
แบบนี้โอเคไหมคะ
โอเคค่ะเอาบอส
เออ
โอเคนะคะ
ก็ขอโทษแทนน้องๆด้วยนะคะ
โอ้เออเออ
น้องเขาอารมณ์ร้อนไป
ขอโทษด้วยค่ะ
ขอโทษด้วย
เอายัดกระชาไปแล้ว
ขอโทษด้วยครับ
งั้นเดี๋ยวหนูขึ้นแก๊งเลยค่ะ
จบแล้วใช่ไหม
ได้ครับเดี๋ยว
ขอโทษด้วย
โอ้ยไอ้เหี้ยขึ้นแก๊งตีต่อ
ครับขอบคุณทั้งสองคนครับ
ขอบคุณครับ
ขึ้นแก๊งตีต่อจากกูดูทรงแล้วขึ้นแก๊งตีต่อ
ขอฝ่ายทะเบียนคนหนึ่งมาที่สภาหน่อยดิ
นามิ
ใครคนหนึ่งอะมาทำทะเบียนหน่อยคนหนึ่ง
อย่าเดี๋ยวขอ
อำนาจมาอำนาจมา
โนโนขอคุยด้วยแป๊บนึงตรงนี้
ว่าไงว่าไง
ขอคนที่จะเป็นหัวหน้าแก๊งหน่อยครับ คนหนึ่ง
มินิลาครับไป
ตรงนี้ขึ้นแก๊งตีต่อ
เอาเลย
โอเลยพี่นิลาไปดิพี่นิลาพี่นิลาเลย
พี่หนูก็เรียกมีเรา
เมียวเลยเมียวเลย
เสียเหลี่ยมจัดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพุดดิ้งอย่างหมออ่ะไอ้เหี้ยเสียเหลี่ยมจัดฮาร์เลดี้สวยแล้วเสียเหลี่ยม
ผมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมขอความร่วมมือส่งรายละเอียด ชื่อแก๊งมาที่เบอร์04ตัวหน่อยครับ ชื่อแก๊งตัวย่อ สีแก๊ง
ขอโทษค่ะ
ก็เดี๋ยวโลโก้ตามมา
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
จากไป
เราใช้สีอะไรเราใช้สีอะไร
สีดำได้ไหมครับ สีดำแล้ว
ต้องคุยอะไรคนนี้
ให้ใช้ไหมครับ
ไม่น่าจะให้ใช้อะดิ
ไม่ให้ใช้หรองั้นหนูก็ไม่มีชุด
สีขาวได้ไหมครับพี่ไฮ
แป๊บนึงเดี๋ยวคุยกับบอลอยู่ปะ
งั้นพี่ฮันนี่ลองคุยให้หน่อยได้ไหมคะ
พุดดิ้งไอ้ทุกคนเบบี้บีอ่ะเราจะเอาเป็นแบบตัวเต็มเบบี้บีไปเลยหรือว่า
เอ้ยพี่บ๊อบถ้าเขาขอสีขาวให้ปะให้เขาชั่วคราวไหมพี่บ๊อบให้เขาได้เล่นน่ะไม่อยากขัดขาว่ะ
ยิ่งส่งชื่อแก๊งไว้หน่อยได้ไหมกับสีอะ
ให้ไหมไม่อยากขัดขาว่ะอยากให้เขาได้เล่นอ่ะ
พี่ลาคุยกับบอลก่อนก็ได้ครับ
เออได้มึงลองมองในมุมบอสอีกว่าบอสให้นะเว้ยไม่มึงลองมองในมุมบอสดิเอาสาระ
บอกบอสก่อน
แล้วก็บอสให้นะเว้ย
ได้ไหมอะพี่
บอสให้เขาเล่นอ่ะ
บอกบอสก่อน
เดี๋ยวเราขึ้นแกงก่อนเรื่องสี
โอ้เขายังให้รถบอสเลยมึงยังห่วงอะไรล่ะยังให้เขาเล่นสักนิดสักหน่อยอ่ะ ขนาดรถเขายังไม่ห่วงเลยมึงดูรถบัตรทองเขาดิ
สีช็อกโกแลตไหมครับเหมือนตัวพี่เลย
เออมึงห่วงอะไรกันอ่ะ ใครไม่พอใจมึงก็ไปผูกคอตายไปควายอ่ะตายใต้เหี้ยงูคุย
สี
เออแดกแล้วมึงอินเข้าใจแล้ว
พี่อันลองคุยกับบอสได้ไหมครับ
อยากเล่นพี่แซวเล่นพี่
เหมือนพี่ไฮบอกว่าต้องคุยกับบอสก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องบอกบอสก่อนต้องบอสบอกก่อน
บอสอยู่ไหมอะ
บอสไม่อยู่
ใช้ได้ไม่ได้
ไฮมันก็พูดบริหารแก๊งไม่เหรอไม่ให้เออ
พี่บอสอยู่ไหมอะ
ต้องบอกตาชาก่อน
พี่ไม่อยู่
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ก็บอกเขาก็ใช้ไปก่อนเลยก็ค่อยคุยทีหลังไง
ได้เลย
ถูกปะล่ะ
หนูบอกให้ไหม
อ่า
ไม่ใช้ก่อนดีกว่าครับไม่ใช้ก่อนดีกว่าให้เกียรติเขาดีกว่า
ยังไงผมฝากไปส่งในหนังสือพิมพ์ให้น้องชื่ออำนาจที่เป็น TE ให้หน่อยได้ไหมครับ
ให้เขาใจไปให้เขาใจ
ได้ไม่มีปัญหา
อันนี้ใช้สีขาวใช่ไหมครับ
มีด้วย
หลังได้ครับ
ใช้สีชมพูไหม
ไม่อันนี้ใช้สีขาวจริงไหมครับ
ถ้าพวกพี่ให้ใช้อ่ะหนูก็ขอใช้ได้ไหมครับ
ชั่วคราวได้ไหมครับชั่วคราว
ชั่วคราว
เพราะว่าบอสผมไม่อยู่ก็เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
เออเอาเลย
พี่เอาชัวร์นะไม่มีปัญหาตามหลังนะครับพี่
โอ้ไม่มีครับไม่มีครับ ครับ
อันนั้นก็เบื้องต้นเดี๋ยวผมฝากขอคนนึงส่งรายชื่อแก๊งแล้วก็สีไปให้ที่
อุ้ยพี่รามก็มาช่วยกูดิกูไม่รู้ลำบากใจนะ มีแต่งานลำบากใจเยอะ
ใจเย็นดิพี่
ใจเย็นพี่
เกี่ยวกูก่อนดี
โอ้ทำมาบอสเป็นเดนผมเกิน
เดี๋ยว
ไม่ใช่เนาะ
เงียบก่อนสิอ่ะไอ้ที่เดี๋ยวไม่เงียบเดี๋ยวกูส่งมันเพลแล้วนะ
กูรับเต็มอีกอะ
หนึ่งที่จะเป็นคนจัดการเอกสารนะครับส่งรายละเอียดชื่อแก๊ง
แกนนำพากูมาลำอ่ะ
รายชื่อแก๊งแล้วส่วนการขึ้นทะเบียนอย่างเป็นทางการเนี่ยจะมาหลังจากที่โลโก้กับเสื้อสูทแล้วก็เสื้อฮู้ดส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเรียกมารับบัตรแก๊งภายหลัง
หลับเลยไงหลับเลยไง หลับบัตร
เดี๋ยวทักรบกวนทักมาข้างนอกเลยครับ
มีได้กี่คนนะครับ
40
แก๊งผู้หญิง tier 2ได้40ครับ
เฮีย
ได้tier 1 40เลยเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าบอสไม่พอใจกูยอมตัดนิ้วก้อยข้างซ้าย
15ป่ะพี่
ไปรับคำทีหลังเอากูพูดไปแล้ว
คนครับได้เลย
15ป่ะ
เดี๋ยวหันหาให้เดี๋ยว
ขึ้นมาก่อน
เลยว่ากัน
แล้วก็มาเติมได้ใช่ครับ
ช่วยหาได้ครับ มีคนอยู่
เออกูยอมนิ้วก้อยข้างซ้ายเลยนิ้วก้อยข้างซ้าย
เติมนะครับ ในกรณีแก๊งผู้หญิง tier 2เนี่ย
นิ้วก้อยข้างซ้ายกูนะ
30เนาะ tier 1จะได้40
tier 2 30
ใช่ tier 2
กูแบนพี่บอมแม่งเลยแยกแกนนำเด็กเกรียน
ครับ tier 1 30ใช่
อุ้ย
ตอนนี้เขา tier อะไรแล้วอ่ะ เราเอา tier 1พอ
นิ้วก้อยข้างซ้ายแล้วกัน
เลดี้ฮาเลดี้
ถ้าบอลไม่พอใจนิ้วก้อยข้างซ้ายเลย
ข้อมูลได้เนาะนะครับว่าเขาอยู่ tier ไหน
ชิวๆมีเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นแหละหนูอะ
เออนิ้วก้อยข้างซ้าย